เฮ้ยมันเริ่มแหลกๆแล้ววะ 0% อยู่นี่วะ หมดละ เฮ้ยมันแหลกๆว่ะ อุ้ย
เด็กบนละ
อันนี้เป็นสายฟ้าที่พื้นนะระวังนะ
เออ เออเออแล้วก็
อันนี้ปักปัก
เออ
เอ้ย
โต้ตอนไหนป้อเว้ย
เฮ้ยทำไมลูกน้องมันยังไม่ตายวะ เฮ้ย
เฮ้ยระวังทันเดอร์
เฮ้ยลูกน้องมันยังเหลืออยู่อีกตัวอะ
เออลองลอง
ทำไมแก๊งนี้มันสู้จนช้าอย่างวะ
แอดหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ใช้หมดแล้วเหรอ
เพิ่งหมดเมื่อกี้ <laughs> โคตรนานเลย
เออ
โอ้โห เดี๋ยวกดแชร์ก่อนโอ้ไม่ต้องแชร์ละ
เขามีแล้ว
ดู quest ทุกคน
เออ
ชาเขามี quest แล้ว
นะ
อันนี้ปึ๊กปึ๊กนะปึ๊กปึ๊ก
ปึ๊กปึ๊กอะปึ๊ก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  เปิดบับเบิ้ลไปก่อนเลยปึ๊กปึ๊ก
ตามด้วยถ้าสายฟ้าพื้น
เออ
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 เฮ้ยระวังระวังสายฟ้าสองคนสองคนสองคน เบิร์กไม่รอดเบิร์กไม่รอดแล้ว
โอ้ยนั่นไง โอ้โห แม่งไม่ได้ใส่ดูน็อตไว้ด้วย
กับตันชุบได้เหรอวะ
ได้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 
อันนี้ปึ๊กเอ้ยไม่ใช่ไม่อันนี้ท่า สายฟ้าที่พื้น ต่อไปท่านี้ปึ๊กปึ๊ก เฮ้ยสายฟ้ามา
มีอะไรเอ้ยระวัง
เบิร์กล่วงแน่เบิร์ก น่าจะไม่รอด เบิร์กน่าจะไม่รอดละเพื่อน โอ้ยสายฟ้าสายฟ้า
โอ้ย นั่นไง ไม่รอดจริงด้วย อ๋อดูหน่อยนั่นหมดพอดี
อ๋อ อันนี้ระวังสายฟ้าที่พื้นนะ โอ้มาแล้วสายฟ้ามาสายฟ้ามา
เออ
โอ้ย โอ้โหสายฟ้ามาสายฟ้ามา
เฮ้ยเบิร์ก
ท่านี้ปึ๊กปึ๊กนะปึ๊กปึ๊ก ปึ๊ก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 
โอ้ยเบิร์กเบิร์ก โอ้ยเกือบร่วง
สายฟ้าต่อเลย
โอ้ย จะร่วงแล้ว
โอ้ยสายฟ้าสายฟ้า โอ้ยโดนไปดอกหนึ่ง
โอ้ โอ้โหเรานี่เกือบตาย
เฮ้ยสายฟ้าสายฟ้าสายฟ้า ทำไมรอบนี้แม่งสายฟ้าใส่แท้งบ่อยเหลือเกินวะ อันนี้ปึ๊กปึ๊ก
มาเตอร์ไม่น่าตาย
เออไม่ตาย
ใส่นี่ไว้แล้วกัน เบิร์ก
ใช่ใช่ วันนี้เน็ตดีเน็ตดี
เออ
แต่ไว้ถ้าสายฟ้าที่พื้นนะระวัง
เออ
เฮ้ยแหลกแหลกเปล่า
แรกแรกแรก
โอ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้มีคนสกัด
เอ้ย แล้วยังไงชาไม่น่าตาย
โอ้สายฟ้าเต็มเลยนะระวังนะ
ไม่รู้ เออนั่นไง
เออไปแล้วคนหนึ่ง
ดีนะมีดูนอต
อ๋อดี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  ผมว่ามันไม่ได้เปิด
หมดแล้วนะเว้ย
เอฟเฟกต์มั้ง
ทีสุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายแล้วนะเว้ย
อันนี้สายฟ้าที่พื้น อันนี้ปึ๊กปึ๊ก โอ้เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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  โอ้ย
อือหือนั่นไงร่วง หมดแล้วนะจ๊ะเอ้ยเอ้ยชาจะร่วง ชาจะร่วง เปิดช้าก่อน เปิดเกาะชาก่อนชาจะร่วงแล้ว ชาอยู่ไหนวะ โอ้ยสกายเลย
<laughs> อันนี้เป็นสายฟ้าที่พื้น
ตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ยหลบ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 
เออ
โอ้ยมาหลบอีกแล้วหลบอีกแล้ว โอ้ยหลบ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 
โอ้ ยเอาเราจะตาย
โอ้ยหลบหลบอันนี้ปึ๊กปึ๊กนะปึ๊กปึ๊ก
เออ ปึ๊กปึ๊กเปิดปึ๊กปึ๊กไว้ก่อน ต่อไปใส่ชาไว้
อีก900,000เว้ย อันนี้สายฟ้า
เอาสายฟ้าให้มันมั้ง
โอ้ยหลบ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  เอ้ยหลบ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 เอ้ยสกัดสกัดสกัด
เออ เออ
<laughs> skill เอกกัปตันแม่งมองสายฟ้ายากขึ้นว่ะแม่งไอ้นี่แม่ง หมุนหมุนหมุนตรงบอสเนี่ย เอามาเร็วอีก200,000 เออ ตายเถอะ
No.
Wanna do more more run
ยิงให้ชาก่อนเลย เหตุ อ่า
คุณยูได้ไอ้นี่ยัง
ผมได้ครบหมดแล้วฮะ
อ๋อครบแล้ว
ใช่เอาชาไม่เอาหรอ
We can do more
นีดไหมนีด
Night Serpentine อะไร
นีดไหมนีด
ก็ลีฟ